สำหรับมัทฉะ lover วันนี้โบจะพามาคาเฟ่มัทฉะที่เพิ่งเปิดใหม่เส้นคอสองในเมืองระยองเลยค่ะ
อยู่
ชื่อว่าคีโนมัทฉะตอนนี้เขาอยู่ในช่วง
ค่ะ
soft opening นะคะ แต่ว่าเขาจะเปิดจริงเนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้โบรีวิวระยองชลบุรีก็เลยมาลองมาชิมมัทฉะของเขาซะหน่อยค่ะ
นี้ ลอง
สรุปว่าชิมแล้วชอบมากเลยค่ะ ก็เลยต้องแนะนำแก้วแรกเป็นคีโนโคโค่เป็นมัทฉะแท้ผสมกับน้ำมะพร้าวสดความหอมของมัทฉะเนี่ยชัดมากเลยผสมกับความหอมหวานของน้ำมะพร้าวสดละมุนมากดื่มเพลินและที่สำคัญร้านนี้เขาจะไม่ได้เพิ่มไซรัปนะคะ
คือ
จะเป็นความหวานจากธรรมชาติแก้วนี้เป็นคิโนยูสุค่ะ
แก้ว
เป็นมัทฉะแท้ผสมกับน้ำส้มยูสุผสมกับความซ่าของโซดานิดๆอร่อยสดชื่นเลยค่ะ และที่สำคัญอย่างที่บอกเลยค่ะ ที่ร้านนี้จะไม่ได้ติดหวานนะคะ จะเป็นความหวานจากธรรมชาติมัทฉะของเขาจะไม่มีความขมนะคะ
และ
เวลาตีกันเนี่ยเขาตีแบบละเอียดมากเลยค่ะ สายคาเฟ่เนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าแสงมุมที่นี่เนี่ยถ่ายรูปออกมาสวยทุกมุมเลยที่เป็นสายมัทฉะจริงจังในระยองเนี่ยแนะนำให้มาลองเลยค่ะ
ใคร
อย่าลืมกด save คลิปนี้ไว้และแชร์ไปบอกเพื่อนชวนกันไปได้เลยค่ะ